วันนี้เราจะมารีวิวที่เก็บลูกนะครับผม อันนี้แชมเปี้ยนสองร้อยกว่าบาทนะครับผม อันนี้สีฟ้ายืดได้ตักปลา ราคายี่สิบห้าบาท อันนี้ ยี่สิบบาท เอาเป็นจากถูกๆแล้วกันนะครับ ยี่สิบบาท อันนี้ก็สีแดงนะครับ ก็ตักได้ดีนะครับ สีแดง ตักได้ดีทีเดียว แต่ว่าก็จะไม้ยาวนะครับ ก็จะพับไม่ได้นะครับ ไม้ยาว ใส่ตะกร้า ต่อไปนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้าบาท แต่ก็สามารถยืดหดได้นะครับผม ยืดหดได้ อันนี้ก็กระทัดรัดดีนะครับ เหมาะกับทางแคบนะครับผม แล้วก็ยืดได้ด้วย พกพาไปข้างนอกสถานที่สะดวก สีฟ้า แต่ก็อาจจะสั้นไปนะครับสำหรับคนที่ ตัวเล็กนะครับ อืม อืม ปัญหาก็คือใส่ได้ไม่เยอะ เอามาใส่กล่องนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้เลย ล่าสุด แชมเปี้ยน บอลพิกเน็ต อันนี้ใส่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เก็บได้ทีละหลายอันด้วย ดีมากๆเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเอาสักสิบลูก โอเค สนใจซื้อได้ที่เซี่ยงไฮ้นะครับผม ตอนนั้นลดราคาพอดี สองร้อยกว่า ถ้าจริงๆน่าจะประมาณ ห้าร้อยมั้งครับ